จะไปเก็บแล้วมันเก็บแบบตันเป็นตันนะ เขาก็เห็นว่าแบบความอนุรักษ์ ในในมุมใหญ่ๆอะครับ พอเห็นว่าจากที่ทำมา สามปีที่เขาสนใจจริงๆคือเรื่องว่ายน้ำมันอาจจะเป็น ตัวอย่างของว่าแบบเออ จากที่เราทำงานเก็บขยะว่ายน้ำข้ามทะเลกันมาหลายรอบแล้วครับ ทรายรู้สึกว่าสิ่งที่ เราอยากทำแล้วก็ ทุกคนในทีมอาสาสมัครพิทักษ์ทะเลอยากทำก็คือเราอยากว่ายข้าม สามจังหวัดประมาณเก้าสิบกิโลเมตรผ่านพื้นที่สวยๆทางฝั่งอันดามันครับเพื่อให้คนมาสนใจเกี่ยวกับทรัพยากรที่อยู่ตรงนี้แล้วก็ชีวิต ทั้งชีวิตของมนุษย์คนรอบข้างทะเลแล้วก็ใต้น้ำ ว่า มันมีชีวิตที่อยู่ตรงนี้แล้วเราต้องรักษาพื้นที่ตรงนี้ให้กับทุกทุกคน รุ่นต่อรุ่นนะครับ จากที่ผมทำงานอนุรักษ์มาผมเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคน ขาดในวงการอนุรักษ์ก็คือ จุดรวมตัวครับในงานนี้ผมเปิดรับอาสาสมัครเยอะมากทั้งคนที่ทำกีฬาทางทะเลทั้งพายคายักว่ายน้ำเรามีคนว่ายน้ำจากทั่วประเทศมามีทั้งคนชราคนพิการมาด้วยคือทะเลมันเป็น บ้านที่ดูแลทุกคนนะครับเราก็เราเรารวมตัวเพื่อจะมาโชว์พลัง เป็นพันธมิตรกับทะเลที่เขาดูแลเราอะ เลยมัน มันเป็นการ รวมตัวมาทำอะไรดีๆกันนะครับ
ทีมนักว่ายน้ำที่จะมาร่วมกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มของคนที่อนุรักษ์อยู่แล้วใช่ไหมฮะหรือว่า
ใช่ครับก็คือว่า ทรายกับเขาอ่ะจะไปเก็บกู้อวน
อื
<laughs> เอ่อตามเกาะหรือจะไปเก็บขยะตามหาดนะครับ
ม อืม
คือมันเป็นวิธีตอบแทนพื้นที่ที่เราใช้ เลยอันนี้แค่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เราจะต้อง มาทำระยะไกลแหละมันมันเล็กๆไม่ได้แล้วแหละประเทศเรากับทรัพยากรเรามันมัน มีจุดที่มันเสี่ยงได้เยอะเสียหายได้เยอะเลยเราต้องทำแบบใหญ่ๆแล้วครับตอนนี้ผมได้มีนักว่ายน้ำประมาณสามสิบหกชีวิตมาที่ไว้ใจในตัวผมแล้วก็งานผม ทุกคนก็เริ่มลางานกันแล้วแล้วก็เตรียมตัวฝึกซ้อมว่ายน้ำเพื่อจะมาเพื่อจะมาว่ายเพื่อทะเลกับทุกคนครับ
ที่ผ่านมาเนี่ย ในในการทำงานอนุรักษ์ของทรายกับทีมงานเนี่ยเรายังติดขัดปัญหาอะไรตรงไหนบ้างเรายังขาดแคลน อุปกรณ์หรือว่าขาดแคลนทุนทรัพย์อะไรยังไงบ้าง
ตอนนี้ ทรายสังเกตได้ว่า มันมีหลายคนทรายไม่อยากให้คนอื่นในประเทศนี้คิดว่าคนไทยไม่รักธรรมชาติมันไม่มันไม่จริงครับ ทรายเจอว่ามันมีหลายคนที่รักธรรมชาติมากมายเจ้าหน้าที่อุทยานคนที่ทำงานหน้างานเกือบทุกคนอะรักธรรมชาติแล้วผมคิดว่ามันไม่ยุติธรรมที่ หลายๆคนตรงนี้เขาอยู่ห่างกันเราไม่ได้มีพวกหรือพันธมิตรที่ใกล้ชิด ถ้าเกิดเรามี Community ที่มันอยู่ใกล้ชิดกันอ่ะมันชูกำลังให้กันได้ งานทรายไม่มีวันใหญ่ได้ขนาดนี้ถ้าเกิดทรายไม่ได้มีกลุ่มว่ายน้ำแล้วกลุ่มว่ายน้ำก็เป็นเหมือนครอบครัวของทรายอะครับ เลย มากกว่าทุนมากกว่า อุปกรณ์อะสิ่งที่ทรายต้องการที่สุดก็คือว่าดึงทุกคนที่มีหัวใจสีฟ้าสีเขียวอะมาอยู่ด้วยกัน เพราะหลังจากนั้นอะงานที่เราจะทำอะมันจะเปิดตัวเองครับมันมีอีกหลายคน ที่ต้องการกำลังใจแล้วมีอีกหลายคนที่ต้องการความช่วยเหลือของเขาอะเรายังไม่พูดถึงคนอื่นๆที่อยู่ฝั่งทะเลที่ยังต้องการความช่วยเหลือจากเราเลยอะเพราะมันไม่ใช่สัตว์ทะเลอย่างเดียวที่ต้องการความช่วยเหลือแต่ชุมชนข้างทะเลกลุ่มชาวบ้าน กลุ่มประมงทุกคน ถ้าเกิดทะเลของเราเสียหายอะทุกคน ได้ผลเสียหมดนะ เลยเราขอเป็นเสียงแล้วรวมตัวทุกคนให้มา ไม่รู้จะใช้คำอะไรคำอะไรมา honor ทะเลกับสิ่งที่เขาให้เรามาครับ ถ้าเกิดทุกคนอยากเห็นว่า <laughs> ชีวิต สามสิบหก ชีวิตเขาสามารถทำอะไรได้อะก็ฝากติดตามช่วงเมษาครับเพราะว่าคุณจะเซอร์ไพรส์แน่นอน